สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ อุปกรณ์ทำโมบายจากหลอดกันค่ะ เห็นเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เรามีอยู่วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวตัวกระดิ่งไว้ห้อยโมบายนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายสีค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นลูกปัดนะคะ แบบวงรีค่ะ อันนี้จะเป็นแบบขุ่นนะคะ ลูกปัดแบบวงรีแบบขุ่นนะคะ ก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะ อันนี้เราจะแบ่งเป็นห่อเล็กๆนะคะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับมือใหม่หรือคนอยากได้หลายๆสีค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบกลมแบบขุ่นค่ะ อันนี้เป็นแบบใสนะคะ ถ้าแบบใสนี่เราร้อยเข้าไปก็จะสวยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดแบบสีทองค่ะ มีอีกหลายอย่างนะคะ อันแบบนี้ก็จะเป็นกากเพชรค่ะ กากเพชร อันนี้ก็จะเป็นลูกไข่มุกนะคะ เอาไว้ร้อย เอาไว้ร้อยนะคะ เอาไว้ร้อยกับเลื่อมดอกไม้นะคะ ก็เป็นกระดิ่งแบบเล็ก แล้วก็เลื่อมดอกไม้อันใหญ่แล้วก็อันเล็กนะคะ ขนาดเล็ก ขนาดเล็กก็จะแบบนี้ค่ะ ได้เยอะ ขนาดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ
Uh, you go wrong.
Time goes by and I can't control.